สวัสดีครับ อันนี้ก็ มาอยู่กับตัวเกม Cooper 3% นะครับ 3% นะครับวันนี้ก็ หายไปนานหน่อยโทษทีไอ้เหี้ยไม่ติดธุระนิดหน่อย โทษทีไม่ว่างด้วย โทษจริงนะพวก ก็ตัวเกมก็จะประมาณแบบว่า feel แบบเหมือนเรา อยู่ในโทนม่วงครับ อยู่ในโลกม่วงๆนะครับ ก็สามารถปรับพวกเสียงในเกมได้นะครับผมโดยการพิมพ์ทับ
มาดีมาดี
UGS นะครับผมไมค์ก็ลงมาให้แล้วนะครับไอเพตัวนี้จะ
มาดี
ไม่ค่อย drop นะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยมีอาการค้างเวลา stream นะครับผมก็คือแก้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
มาดีสัตว์ มาเดี๋ยวครับ มาดิ มาดิ
ก็คืออยากขออะไรเพิ่มก็ขอได้เลยนะครับ 3% นี้เป็นแนวโทนม่วงนะครับ
โง่ เปิดไมค์พูดบ่นเหี้ย
ก็ จะเน้นไปที่สีม่วงนะครับผมสายที่ว่าม่วงๆ
เออยายด่าแล้วนะเมื่อกี้ยายด่าแล้วปิดไมค์ทำไม
แนวสว่างๆไอ้ม่วงมืดๆเนี่ยเล่นได้แน่นอนครับ บอกเลยแบบโคตรได้นะเย็ดแม่มาฟัก ไปดูรายละเอียดข้างในเกมเลยก็ได้ครับผมในคลิปเลยเนาะ
Yeah. I ain't got time for a honey, but I got time for this money. Check the bright side when it's sunny. I ain't being funny, I ain't into the love and I'm sorry, yeah. Because I've done this all before, yeah. Because I've done this all before, yeah. You might catch me in a 4x4, that's a clover. You might catch me in a Rover, yeah. Or you might catch me on my Motorola, yeah.
I don't need your loving, so don't tell me nothing. Oh, you think I'm bluffing when I
ทำไมลูกกลิ้งผมไถไม่ได้เลยอะ
Shorty said she coming with her brethren, 'cause she saw a young nigga pull up in the Rover. Now she said she wanna come over, yeah. But I don't want no love. I just wanna make the moolah la, yeah, the moolah la. I just wanna make the moolah la.
ผมเพิ่งเล่นฝึก2 วันเนี่ย
Yeah. Shorty said she coming with her brethren, 'cause she saw a young nigga pull up in the Rover. Now she said she wanna come over, yeah. But I don't want no love. I just wanna make the moolah la, yeah, the moolah la. I just wanna make the moolah
ผมเจอแต่คนเล่นสปินฮุกเต็มเลย
la, yeah.